N ช่อง สิบหก
สนับสนุนโดย สามแม่ครัว คุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน สี่สิบห้า ปีอยู่คู่คนไทย
สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยมุกธนิการค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
ถือว่าวันนี้ดีเดย์แล้วนะสำหรับคนที่เป็นสาวก Apple iPhone ตัวจริง
อ๋อตกใจ <laughs> ค่ะ
iPhone สิบสอง ก่อนหน้านี้ก็เล่าให้ฟังว่าเปิดให้จองไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเนี่ยวางขายในไทยอย่างเป็นทางการ
อืม
แล้วคนที่จองก่อนหน้านี้ที่เป็นลูกค้าของ True เนี่ยก็เห็นว่าบางส่วนเนี่ยได้รับเครื่องไปเล่นก่อนแล้วด้วย
ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เราพูดถึงการซื้อของการช็อปแล้วได้ของรวดเร็ว
นี่
นี่ก็เฉกเช่นเดียวกัน เพราะว่าคุณจองและคุณมีสิทธิพิเศษเรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้ากลุ่มแรกของ
ค่ะ
True นะคะ เพราะว่าได้รับเครื่อง iPhone สิบสอง เมื่อเที่ยงคืนหนึ่งนาทีที่ผ่านมา
เย
คือ
้
ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บได้ปั๊บเลย
ค่ะ อะไรจะตื่นเต้นขนาดนี้มาดูกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแน่นอนล่ะว่า
ค่ะ
iPhone สิบสอง มาไอ้รุ่นก่อนหน้าอย่าง สิบเอ็ด เนี่ยก็มีการปรับลดราคากัน
ราคาลดลง